ลูกไอ้ ลูกไอ้รัฐมนตรีสังทองมาแล้ว มามาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปประชุมต่อ รบกวนรบกวน มาตามมา นี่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 ใช่ต้องอย่างนี้เอาเอา
ต้องไทยไทยเพิ่นได้เด้อลูกเอ้ย เอา เพื่อนอันนี้ นี่ใช่เพิ่นมาเพื่อนกัน เอาเพื่อนเจ้าสาวแน่ จ้า หาเฮาอยู่นี่เด้ เพิ่นบอกพากันมาชัวหน้าอยู่ไสล่ะ โอ้ย เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ไป
นะครับ ช่างภาพครับช่างภาพ ภาพเข้ามา อาเจ้าสาวลุกเจ้าบ่าวพนมมือนะครับพนมมือกันนะครับถูกต้องครับ เออ เอาจุดไฟเพื่อว่าให้เป็นแสงสว่างแก่คู่สมรสนะครับ แสงสว่างคือความรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองนะครับ ที่แรกเอามาจุด ไฟเจ้าสาวให้เจ้าสาวเป็นผู้จุดแล้วก็เจ้าบ่าวจับเออ เออเพื่อว่าเป็น ความรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองนะครับใครกับแสงเทียนเนี่ย นะครับ ติดบอ เอาไปติดจุด เออ อาบานีถ้าจุดเทียนแล้วก็ เออพระกันพร้อม กระนอมจับผ้าขวนมาให้พญา ฝักอ่ะ เออคือมานี่วันนี้เนาะ พระเจ้ามาเอาผ้านบายสีมามอบให้พ่อพาม ให้พระธรรมทำพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ ครูเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้เพื่อเฮ็ดตามที่ที่ตามข้องตามจารีตประเพณีพ่อแม่ที่ได้เคยได้ทำมา บ่ได้ขอบได้ตายนะครับท่านนั้นให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ มีความรุ่งเรืองมีความเจริญนะครับเอาปล่อยครับพ่อพามรับแล้ว วันนี้เป็นหน้าที่ของพระพามที่อยู่ในเรื่องภาษา กายมาสามเมื่อนี้วันนี้ควรเข้าไปทางกำเมืองแก้วไม่ลมแดงควรเข้าไปแห่งแห่งทั้งกำไฟเขมรไปมาสามเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะควรเอ้ย ว่ามาเยอะควรเอ้ยควรคิ้วให้มาอยู่คิ้วนี่ละควรตาให้เจ้ามาอยู่ตายี่แยมยี่แยม ควรแก้มและควรคางควรเอวเอ้ยมือนี้เป็นมือดีปีนี้เป็นปีเฮา ผู้เฒ่า เกิดไปทันได้แทนเฮือน ก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้เขาถึงกลางลงคือก็ว่าแม่นมือนี้ให้แขนเท้ากายแขนนางเอาแขนเท้ากายแขนนางเสียแล้วเด้อ แขนเท้ากายแขนนางเอาแขนขวา เออเอา ให้แขนเท้ากายแขนนางสุขสบายคำพอ ให้พวกเจ้าใจอ่อนน้อมตั้งต่อสุมเสยเจ้าผู้เคยให้เจ้าทำใจกวงอย่าเอา ท่านเจ้าไรมาให้เจ้าว่าเสียเสีย เสียเสีย ท่านเจ้าไรว่าไรควายไปเจ้าว่าฮือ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 เจ้าอย่าได้ดื้อเทกระเจียวเอกจิตว่าไหลออกมาจากน้ำตะแก้วของฟ้าน้ำอุ่นอันนี้นุ่งสุขานุบาทอนุบาทพร้อมพุทโธเทวดาพระนพร้อมกันมาให้พระอาทิตย์โมสุเทวดาเป็นผู้ยิ่งเปิดไปเอกอัครมเหสีเทวีสกิงเข้าผู้ขาเจ้าบุญสูงที่ไพ่บุญทรงหาทางละเจ้าผู้ขาจะเป็นทรงพญาพญาไปที่ให้โตกันครับผู้ขาจะเป็นสงฆ์จะเป็นเป็นปากพระศาสนามีสิ่งมงคลเป็นนาคนโกกะละมัดแก้วผู้ขาจะปกปงผู้จะงานนี้แล้วให้ได้พบแก่ระยอคุณให้สมบูรณ์คนย่างเป็นงามต่างซอยต้นบนคนทั้งหลายเห็นแล้วเชื่อผู้พอแล้วให้หลังมาหูเตเตสุภามา สุมาเตสีเตสีสีกระนังเจนังอหังสุตังจานามิสันเมอาเทศเรื่องเดือดดาดาสักเกเดวจักจาละปัจจายมาปะ
โอ้ยระวัง มันโดนตา มันโดนตา
ในเฮานี่
นี่นี่แหละครับ
เป็นพิธีกรนะครับผู้ที่ อาเว้า จารีตประเพณีเฮาดีๆนี่ก็ให้พ่อใหญ่เฮามาเป็น อ่าวิทยาพิธีกรเด้อพ่อใหญ่เด้อ ส่วนผมก็ บ่บ่อยากเป็นเท่าไหร่ดอก พ่อแม่เฮาผู้เฒ่าก็ มาเว้า
โอ้ใครจะกินนั่นก็สร้างเอา โอ้ยมวนเนี่ย
เป็นจริงเป็นจังนะ
ว่ามันมวน เครียดได้ดิ ไม่ได้ว่าเครียดได้ เว้นมันนิ้งน้องเรายังบอกว่ายังไม่ให้เหลียงร้านปากซอย มากินข้าวก้อนแล้วบอก
อันขี่รถมา มาหอน
ว่า
ได้ไหมหรือเปล่า
เดี๋ยวจะออกไปพูดละ
อันนี้ท่านว่าก็เอาให้ ยากยากอะไรแล้ว อ้าวขอให้อยู่น้ำกันยืนยาวๆให้อยู่เป็นพ่อให้ยายแดงแล้วได้
สองหมื่นแล้วไม่ถึง
มีเพิ่ม ยายแดงแล้วสิได้เบิ่งลูกเคยนี่แหละ
มีเดี๋ยวเขาจะสามสามหมื่นเลย
ยายแดงแล้วสบายได้ต่อไปนี้ยายให้เราได้อยู่ให้ยาก อ่า ลำลำด้วยๆนะคะพี่แดง